ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันเป็นประจำนะคะคลิปนี้มาตามคำเรียกร้องหลายๆท่านนะคะสอบถามมาว่านะคะได้วันโอนประกันรายได้ข้าวงวด1หรือยังซึ่งวันนี้เรามาอัปเดตข่าวล่าสุดแล้วนะคะรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ โครงการประกันรายได้ข้าวปี 3 นะคะยังคงมีเรื่องติดตามอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 64 ค่ะมติที่ประชุมนะคะชอบไม่คงหลักการการกำหนด คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะก็ได้เห็นชอบให้คงหลักการการกำหนดผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่แหล่งที่มาของราคาและการคำนวณราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเช่นเดียวกับโครงการประกันรายได้ปีที่ 1 และ 2 ล่าสุดก็มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะโดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมค่ะอธิบดีกรมการค้าภายในก็เปิดเผยนะคะว่าคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และรายละเอียดการจ่ายชดเชยตามโครงการประกันรายได้ข้าวปีการผลิต 64/65 เมื่อวันที่ 29 64 นะคะ โดยการคิดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะจะเฉลี่ยมาจาก 3 แหล่งได้แก่ราคาข้าวเปลือกที่กรมการค้าภายในสืบราคาข้าวได้แก่ราคาข้าวเปลือกที่กรมการค้าภายในสืบ ราคาข้าวเปลือกจากสมาคมโรงสีและราคาข้าวเปลือกที่คำนวณจากราคาข้าวสารนะคะซึ่งการคำนวณราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจะใช้ราคารายวันย้อนหลัง 7 วันจากทั้ง 3 แหล่งมาเฉลี่ยเพื่อให้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ได้เป็นปัจจุบันและที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 1 โดยเงินเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกร 64/65 นะคะสามารถเช็คสิทธิ์นะคะได้ที่เว็บไซต์นะคะ chongco.inbac.com ได้เลยนะคะ โดยสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 64 จะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระหว่างวันที่ 5 ถึง 14 ตุลาคม 64 โดยได้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดดังนี้นะคะข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ 10,864.23 บาทต่อตันชดเชยตันละ 4,135.77 บาทนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ 14,407.75 บาทต่อตันนะคะ ชดเชยตันละ 3,595.25 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีค่ะ 9,947.87 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 10,052.13 บาท มาที่ข้าวเปลือกเจ้าค่ะ 8,065 บาท มาที่ข้าวเปลือกเจ้าค่ะ 8,065.38 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 1,934.62 บาท มาที่ข้าวเปลือกเหนียวกันบ้าง 7,662.53 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,337.47 บาท โดยทั้งนี้นะคะ โครงการประกันรายได้ข้าวนะคะ ได้กำหนดราคาประกันที่ความชื้นที่ 15% เรียกข้าวแห้งนะคะ แต่ปัจจุบันเกษตรกรจะเกี่ยวสด และนำไปจำหน่าย ซึ่งจะมีความชื้นสูงประมาณ 28-30% เรียกข้าวเปียก เมื่อหักความชื้นตามน้ำหนักไปแล้วก็จะได้ราคาที่ใกล้เคียงกันนะคะ เช่นข้าวเปลือกเจ้าเกษตรกรจำหน่ายได้ 6,200 ถึง 6,400 บาทต่อตัน เมื่อหักความชื้นแล้วก็จะเป็นข้าวแห้งที่ประมาณ 8,000 ถึง 8,100 ตันนั่นเอง โดยสำหรับการโอนเงินส่วนต่างงวดแรกตามโครงการประกันรายได้ปี 64/65 นะคะ ธกส.จะดำเนินการได้ภายหลังจากครม.ได้รับทราบผลการหารือเกี่ยวกับอัตราต้นทุนเงินของธกส.ระหว่างกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานงบประมาณและกระทรวงการคลังนะคะ โดยกรมการค้าภายในนะคะจะได้จัดให้มีการหารือเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 64 และจะได้นำเสนอในการประชุมครม.เพื่อรับทราบนะคะในวันที่ 2 พฤศจิกายน 64 นี้นะคะ โดยการจ่ายเงินจะชดเชยประกันรายได้ปีที่ 3 ก็คือธกส.นะคะ จะโอนเงินเข้าไปยังบัญชีของเกษตรกรภายใน 3 วันทำการ หลังจากที่ได้มีการประกาศราคานะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เราจะต้องดูในวันที่ 2 พฤศจิกายน 64 นะคะ ว่าเขาจะมีการประกาศราคาเมื่อไหร่ เมื่อเขาประกาศแล้วนะคะธกส.ก็จะดำเนินการโอนให้ภายใน 3 วันหลังจากประกาศนั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็คือข่าวดีนะคะสำหรับใครนะคะที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยู่นะคะรอให้เขาประกาศราคาเข้าที่ประชุมอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วธกส.ก็จะได้ดำเนินการโอนเงินให้ค่ะ ค่ะใครมีข้อคิดเห็นนะคะในข่าวการเยียวยานี้นะคะ ชอบไม่ชอบอย่างไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ www.thansettakit.com ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมา แต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น
หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ